สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเพื่อนบอกให้ลองทำ Podcast ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆท่านเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าหนังฮอลลีวูดที่ดัดแปลงมาจากเกมเท่ากับห่วย ถ้าเกิดว่าดัดแปลงมาจากการ์ตูนเท่ากับห่วย และถ้าเกิดว่าดัดแปลงมาจากหนังที่เป็นแนวใส่ชุดล่ะ แน่นอนครับมันก็เคยมีอีกเรื่องหนึ่งที่เคยปรากฏตัวอยู่ในปี
อืม
หนึ่งเก้าเก้าแปด นะฮะ และแน่นอนในใจของผมมันคือห่วย แต่หลายท่านที่เป็นแฟนของไคจูระดับพันแท้กลับบอกว่าหนังเรื่องนี้น่ะมันตำนานต่างหากล่ะ ดังนั้นครับวันนี้เนี่ยเราจะมาไฟหมัดกันนะฮะ ตีฝีปากกัน มาดูกันสิว่า Godzilla หนึ่งเก้าเก้าแปด มันห่วยหรือว่าเป็นตำนานกันแน่นะครับผมสำหรับคนที่บอกว่ามันเป็นตำนานฮะ เริ่มต้นเลยคนที่เปิดประเด็นในครั้งนี้นะฮะ และทำให้เกิดการพูดคุยในครั้งนี้ขึ้น นั่นก็คือคุณแบมจาก Kaiju Kingdom ที เอช ครับ
สวัสดีครับ แบมนะครับผมจากช่อง Kaiju Kingdom นะครับ
ครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจประวัติของไคจูในรูปแบบต่างๆนะฮะ
ครับ
ก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามช่องกันได้นะครับ นะฮะ <laughs> อ่า แต่ว่าอีกท่านหนึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยน้องแบม คุณแบมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เพราะว่าเขาแท็กทีมมาครับกับเพจว่าด้วยเรื่องของ Godzilla โดยเฉพาะเลยนะฮะ กับเจ้าของเพจ Godzilla The Legend of King คุณเบียร์ครับผม สวัสดีครับคุณเบียร์
ดีครับผม
คร
สวัสดีคัรับ
บ ท่านสุดท้ายนะที่จะมาพูดคุยกับเรานะฮะ กับ VTuber ของเราคนนี้นะฮะ คุณบอลจากเจปังเจแปน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อ่ะโอเคโอเค แต่ว่าแน่นอนวันนี้เราจะมาพูดคุยกันแหละว่าในเรื่องของ Godzilla เพราะว่าเพราะผมเองผมก็จะอยู่ในทีมที่แบบว่า
อืม
กูสาปส่งไอ้เรื่องนี้มากเลย แต่แบมก็บอกว่าเฮ้ยพี่เรื่องนี้มันกลายเป็นตำนานไปแล้วนะ เรารู้สึกตกใจเว้ยเราก็เลยอยากที่จะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับอ่ะแต่ว่าโอเคแหละ เรามาพูดถึงเรื่องของตัวปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ของตัว The Godzilla กันก่อนเลยละกันนะครับ มันเริ่มต้นเนี่ยก็คือตอนยุคนั้นผมจำได้เลยว่าอ่าเป็นช่วงที่กำลังเข้าช่วงวัยรุ่นแหละ แล้วก็กำลังดูตามโรงหนังพวกอะไรประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาบอกว่า Godzilla มันจะกลายเป็นหนังเว้ย แล้วตอนนั้นคือเรามีความ
อืม
hype มาก เพราะว่าเราเองอ่ะเราโตมากับ คือนึกออกใช่ไหม Godzilla ประมาณช่วงพวกแบบศึกเกาะ Godzilla บ้าง
อือ ๆ
Godzilla ปะทะคิงคิโดล่าไอเวอร์ชั่นที่คิงคิโดล่าแม่งกลายเป็นเมกาคิงคิโดล่าได้ประมาณนี้ครับ ซึ่งในในยุคนั้นน่ะอ่าเราจะบอกอย่างนี้ว่าเราเราจะดู Godzilla ในฐานะที่มันรู้สึกว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่มาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยวันที่ทางฝั่งของทางฮอลลีวูดบอกว่า
อืม
อืม
เขาจะมีหนัง Godzilla มานะ ไอเราก็แบบว่าเฮ้ยมันก็หนึ่งคือมันก็มีความ
อืม
hype แล้วล่ะว่าเฮ้ยมันจะออกมาเป็นยังไงวะ แล้วภาพโปรโมทช่วงแรกๆแล้วเขียนด้วยเอ่อถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นคุณบอลบอกอะไรนะ
อืม อือๆ ๆ
size does matter ใช่ไหม
Size Size does matter แล้วก็แบบคนไท รู้สึกของไทยเขาจะแบบใน ในพวกสื่อหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารน่ะ เขาจะใช้คำแปลโปรยไทยว่า ไทยว่าขนาดไม่สำคัญ
แล้วดูดูดูไซส์ดิคุณดูไซส์ดิ คือแม่งแบบว่าตอนที่มาถึงเสร็จปุ๊บอะ trailer จำได้เลยเข้าไปในโรงเวลาเขาฉาย trailer หนังอะแล้วเขาฉายเป็นก็อดซิลล่ามา
อืม อืม
แม่งคือแบบเราไม่เห็น Godzilla เว้ยเราเห็นแค่แบบเงา เราเห็นแค่โคนหาง ตอนนั้นคือมีความ high hope มากว่าแบบว่า
อา
มันจะต้องเป็นหนังที่สุดยอดแน่ ปรากฏว่าหลังจากที่เขาไปดูปุ๊บ
อืม
Godzilla ของกูออกมาเป็น กิ้งก่ายักษ์
ไอ้ อาๆ
ไหนวะ size does matter ของมึง
ๆ ๆพูดไปก่อน
แต่ก็เนื้อเรื่องก็จะเป็นลักษณะลักษณะของตัวเอ่อ Godzilla ย้อนไปแบบยุคเก่าก็คือเป็นสัตว์ประหลาดที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็สุดท้ายมาก่อความวุ่นวายในเมืองนิวยอร์กซิตี้ประมาณนี้ครับอ่าแล้วก็สุดท้ายก็มีการออกคงออกไข่เอยอะไรเอยนักวิทยาศาสตร์ตอนนั้นก็ต้องออกมาช่วยกันแบบเฮ้ยจะต้องจัดการมันยังไงวะไอ้ตัวนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะ มันเป็นตัวที่ดูแบบว่าอลังการมากๆเลยอ่าเราไม่สามารถที่จะสู้กับมันได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องจัดการก่อนที่มันจะสร้างความเสียหายไปมากกว่านี้ แล้วสุดท้ายพี่ Godzilla ของเราก่อความวุ่นวายไปทั่ว เราก็จบที่พันกับเคเบิลของสะพานข้ามแม่น้ำ
อืม อ่า สะพานแขวนไอ้สายสายแขวน
อ่าสะพานแขวน
สะพานแขวน อืม
อ่าแล้วก็โดนกองทัพเอาเครื่องบินยิงไฉเอาจรวดยิงไฉ
อืม
จนกระทั่งไม่รอด แต่ก็ยังมีหินทิ้งท้ายไว้นะว่า ไอ้ไข่ที่มันวางเอาไว้อะยังโดนทำลายไม่หมด
อืม
อ่า
แล้วก็มีอยู่ใบหนึ่งที่มันค่อยๆฟักออกมา
อา อา ใช่ ๆ
อืม
ความรู้สึกของผมณตอนนั้นหลังจากออกมาจากโรงนั่นก็คือคุณดูเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย มีมีมีอันหนึ่งมีอันหนึ่งในขณะเดียวกันเนี่ย <laughs> เวลาตอนที่เวลาคุณพูดถึง Godzilla คุณต้องนึกถึงอะไรรังสีปรมาณูที่ออกมาจากปากมันถูกไหมภาคนี้ก็มีครับแต่
อืม
Atomic Breath ของมันคือ กูแห่ใส่ถังแก๊สแล้วถังแก๊สแม่งระเบิด มันก็เลยออกมาเป็นไฟ อันนี้เรื่องสั้นๆละกันเป็นเรื่องคร่าวๆเรื่องคร่าวๆไปประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าต้องถามแต่ละท่านว่าในวันนั้นวันที่ได้ดู รู้สึกอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นอ่ะผมขออนุญาตเริ่มต้นที่คุณบอลก่อนละกัน หลังจากที่ออกมาจากโรงรู้สึกยังไงครับ
อ่ะ อืมอ่ะผมดูเรื่องนี้ตอนประถมอืม
อ่า
แล้วผมก็เคยดู Godzilla ที่แบบว่าฉายทีวีมาก่อนเนี่ยไอ้แบบเกาะสัตว์ประหลาดเมื่อครู่นี้หรือที่พี่เอิญพูดเรื่องเมกาไอ้เมกากิงกิโดล่าเมื่อครู่นี้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็คือเราก็มีภาพ Godzilla ในใจอยู่แล้วแต่ออกตัวก่อนว่าผมอ่ะก็โตมากับการดูหนัง adaptation ที่มันแย่ๆในตำนานอื่นๆ
อืม
ผมก็เลยแบบว่าเออมันเหมือนกับมีการทำใจได้ระดับหนึ่งว่าเออ Godzilla ที่เราจะไปดูมันคงไม่ใช่ Godzilla ที่เราที่ที่เราติดตามากนักอ่ะพอไปดูแล้วปุ๊บว่าแบบเฮ้ยมันเป็นหนังไดโนเสาร์ที่สนุกดีว่ะ <laughs> ความรู้สึกนะมันเป็นหนังไดโนเสาร์เว้ยสำหรับผมนะคนที่เขาเกลียดเรื่องเนี้ยเพราะว่ามันไม่ไม่ตรงกับไอ้ภาพจำของเขามันเป็นประมาณไหนถ้าย้อนมองย้อนกลับไปในตอนนี้นะก็ไม่ไม่ใช่หนัง Godzilla ที่ดีแต่ว่าก็เป็นหนังสัตว์ประหลาดที่บันเทิงโอเคอยู่อืม
อืม ไปที่ทางคุณแบมครับ
ตอนนั้นศึกผมตอนประถมผมดูก็เออก็มันก็เป็นหนังสัตว์ประหลาดที่สนุกดีแล้วก็แต่ตอนนั้นผมก็ยังแบบไม่ได้มีภาพจำของ Godzilla มากขนาดนั้นแต่คือคือผ่าน Godzilla ยุคเก้าสิบมาบ้างตอนเด็กก่อนจะดูเรื่องนี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อืมอืม ครับ
พอดูก็แบบว่าเหมือนอย่างที่พี่บอลว่าเลยครับมันมันเป็นหนังสัตว์ประหลาดที่บันเทิงแล้วก็สนุก
เป็นหนังแนวสัตว์ประหลาดนะครับ มาที่คนสุดท้ายของเรานะพี่เบียร์เห็นว่าพี่เบียร์นี่คือเป็นระดับมีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกันเลยทีเดียวนะครับ
อื
<laughs> ก็เกินใหญ่ไปครับจริงๆ
ม
ครับ
ก็จริงๆตอนนั้นมันเหมือนโลกคือตอนนั้นน่ะผมเคยดูหนัง Godzilla ผ่านเอ่อช่องทีวี แบบฟรีทีวีเอามาฉายไม่รู้ว่าช่องห้าหรือช่องเจ็ดแล้วก็
อ่ะ ครับ
อืม
เราก็เคยดูผ่านม้วนวิดีโอมาบางเรื่องอะไรเงี้ยพอรู้ว่าฮอลลีวูดทำจะทำ Godzilla นี่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากในแง่ในแง่ที่ว่าคือต้องบอกว่าตอนนั้นน่ะโลกของผมมันไม่คือมันไม่ได้เหมือนกับโลกในทุกวันนี้ที่มีอินเทอร์เน็ตที่ทุกคนแบบเอ่อเห็น
อืม
react อะไรสักอย่างแล้วเข้าไปเช็คได้ว่าคนอื่นคิดยังไงอะไรไงตอนนั้นมันคือมันโลกแบบมันเหมือนโลกปิดเลยมันเหมือนว่าเราตื่นเต้นอยู่คนเดียวเราเราอยู่ในมุมนึงคือทำได้อย่างมากก็ไปคุยกับเพื่อนที่โรงเรียน
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
ไปคุยกับเพื่อนที่โรงเรียนนะฮะ
มัน small world มากๆนะโลกใบเล็กๆมาก
ครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นมันตอนนั้นมันก็เลยแบบว่าพอผมตื่นเต้นมากับการดูเอ่อการมาของหนังเรื่องนี้แล้วก็คือก่อนหน้านี้ผมเวลาผมดูหนังผมก็จะดูผ่านม้วนวิดีโอคือเช่าม้วนวิดีโอเป็นช่องทางในการดูหนังเดียวของผมเลย
ครับ
แต่หนังเรื่องนี้ผมตัดสินใจขอที่บ้านว่าช่วยพาไปดูในโรงหน่อยได้ไหมคือตอนนั้นมันเหมือนแบบความรู้ความรู้องค์ความรู้ของคนในการดูหนังมันไม่เหมือนในยุคที่มี
อืม
Netflix อะ
ครับ
มันเหมือนทุกคน
อืม
ยังมีความบริสุทธิ์บางอย่าง
อืม
ยังเติมเติมเป็นน้ำที่ยังไม่เต็มแก้วฮะ
อ่า
อืมอืมอืม
มันเลยแบบว่าการที่จะดู ดูอะไรดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็สนุกแล้วโดยไม่มีการเปรียบเทียบอะไรมากมายนะไอไอที่ว่ามันจะดีไม่ดีคุณภาพยังไงทุกคนเอ่อสะท้อนกลับมายังไงมันมันเหมือนหมดฮะมันเราออกจาก small world ของเราออกมาแล้วมันอยู่รอบกว้างว่าอ้าวไอ้เชี่ยด่ากันเช็ดเม็ดตั้งแต่ยุคนั้น
ครับ <laughs>
ไปอ่านเบื้องหลังโอ้โหคนคนที่ใส่ชุด Godzilla ก็ด่าคนไอ้พวกที่ดูรอบสื่อก็ตั้งแต่ของที่อเมริกาก็ด่าผมแบบโอ้โหอ้าวเขาด่ากันเช็ดเม็ดกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนี่หว่าแต่ตอนนั้นน่ะตัดไปตอนนั้นใน
<laughs>
small world ของผมอะคือแบบบริสุทธิ์มาก
ครับ
ไม่มีอะไรมาทำให้ไขว้เขวเลยในความคิดมีมีแต่แบบเราอยากดูแลดูอีกแล้วผมก็ซื้อม้วนวิดีโอ
ครับ
อีกด้วยดูอีกก็ดูกับน้องชายเป็นอีกร้อยร้อยรอบ
ซึ่งสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่า เจ้าตัวนี้เองก็ถือว่า ก็มีแฟน ๆ ที่เขาก็ชื่นชอบ เขาอาจจะเป็นเสียงส่วนหนึ่งคล้าย
อืม
ๆ กับทางพี่เบียร์ที่บอกว่า จริง ๆ ชอบในฐานะของหนัง Kaiju หนังสัตว์ประหลาดนะ แต่ว่า อ่า ก็คือชอบ ก็กูชอบ ก็กูชอบ ประมาณนี้เลย ในขณะที่ อ่า มันอาจจะรายล้อมไปด้วยคน กลุ่มคนที่แบบว่า ไม่ กูไม่โอเค
ชิงชังเรื่องนี้ อืม
อ่า ก็เลย ก็เลยแบบพูดอะไรไม่ได้มาก แต่ว่าพอ พอมายุคนี้แล้วแบบ ทำไมก็กูชอบอ่ะ กูจะมีปัญหาอะไรกับมึง เออ มึงจะมีปัญหาอะไรกับกูไหม หรือว่ารวมไปถึงนั้นด้วยหรือเปล่า เพราะว่าตัว Godzilla ตัว หนึ่งเก้าเก้าแปด เองก็ไปออกเป็นตัว ที วี แอนิเมชันด้วย
อ่า
อืม
อ่า มันก็เลย มันก็เลยเหมือนกับมีอีกความทรงจำหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เขาได้โตมากับสิ่งของเหล่านี้ที่พูดถึงลูกของ
อืม
Godzilla แล้ว เหมือนไอ้ตัวนี้มันจะดูมีความเป็น Godzilla อย่างที่มันควรจะเป็นอ่ะ คือแบบพ่น
อา ๆ ๆใช่
ลำแสงได้พ่นอะไรได้ แล้วดูแบบ
มีความเป็นฮีโร่ด้วย มีแบบ อืม เรียกว่าบทบาทมันใกล้เคียงกับ
อ่า
Godzilla ญี่ปุ่นมากกว่าตัวในหนัง เก้าแปด พอสมควรเลย
อืม
อืม
มันก็เลยรวมๆกันก็เลยเกิดฐานกลุ่มแฟนกลุ่มนี้ขึ้นมาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ คือหลายคนก็ยังแบบที่เขาเป็นแฟนแอนิเมชันเรื่องเนี้ยเขาก็ยังแบบที่เขาไม่ชอบเก้าเก้าแปดนะเขาก็ยังแซะอยู่ว่าเนี่ยเห็นไหมลูกมันแบบยังดูมีความเป็น Godzilla มากกว่าตัวในหนังเลยอะไรเงี้ย
อ่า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 
แต่ว่าเออประมาณนั้นนะครับ
ครับ
อืม
จริงๆมันก็คืออันเนี้ยแอนิเมชันตัวเนี้ยมันก็หนึ่งในแผนที่โซนี่จะทำกับแฟรนไชส์นี้ครับคือมันถูกวางแผนมาเรียกประมาณว่าเดี๋ยวเราทำหนังแล้วก็ปล่อยแอนิเมชันต่อโดยโดยที่ว่ามันมีความคิดที่แบบเรียกว่าผมมองว่าคือยุคนั้นน่ะเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดคนทำที่ทำทีมทำหนังเนี่ยเขามีความคิดแบบหนึ่ง
ครับ อืม อืม
ถ้าเราทำอีกสื่อหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีโอกาสที่จะแบบทำสื่อทำอีกตีความในแบบที่สื่อคนทำสามารถให้อิสระในแบบหนึ่งได้โดยที่มีความ overlap กันคาบเกี่ยวกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันเป็นการเหมือนกับประมาณว่าเราดูหนัง ก็แค่ทุกอย่างมันสวยหรูหนัง Godzilla เอ่อที่คนแสดง success เก้าแปด success เช้าวันเสาร์เราตื่นขึ้นมาดูนี้ต่อโอ้โหมันโคตรจะแบบเฮ้ยเรามี Godzilla ให้ดูด้วย
อืม
เหมือนประมาณว่าจริงๆแล้วโซนี่อ่ะเขารู้ว่า Godzilla เนี่ยไอ้ที่เขานำเสนอในเก้าแปดมันก็เป็นอีกเฉดหนึ่งแค่มิติหนึ่งแค่นั้นเองว่าเรานำเสนอในสิ่งมีชีวิตที่เราตีความว่ามันเป็นสัตว์ถ้ามันมีอยู่จริงแล้วถ้ามันแบบแค่พยายามจะเอาชีวิตรอดล่ะแต่ว่าขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่า Godzilla เนี่ยเอ้ยมันมีแบบสู้กับสัตว์ประหลาดอะไรด้วยนะแต่เรายังทำอย่างนั้นบนจอเงินไม่ได้
อืม
เราไปทำในใช่ครับไปทำในแอนิเมชันก่อนมันก็คือมันเป็นหนึ่งในหนึ่งในแผนความสำเร็จที่แบบเรียกว่าเป็นแผนที่เขาตั้งใจจะไอ้นี้ให้คนได้เสพอยู่แล้วแต่มันเกิดมามาว่าพอคนปฏิเสธหนังคนก็แบบมาดูซีรีส์นี้ไอแอนิเมชันนี้ก็รู้สึกว่าเออทำไมอันนี้มันเข้าประตูบานถูกวะกว่า
แอนิเมชัน อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับแต่
อืม <chuckles> ผมชอบคำนี้ว่ะ
เออ
เข้าประตูบานถูกนะฮะ ก็เลย
เออ
ก็เลยกลายมาเป็นเรื่องของตำนานของทาง Godzilla หนึ่งเก้าเก้าแปด นั่นเองครับ อ่า โอเค
ครับผม
ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ขอบคุณทางคุณบอล
ขอบคุณครับ
คุณแบม แล้วก็คุณเบียร์ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ที่เข้ามารับชมหรือว่ารับฟังกันไม่ว่าจะเป็นแบบสดหรือว่าย้อนหลังนะฮะ อาจจะยาวหน่อย แต่ถ้าเกิดทุกท่านชอบพวกเราก็ดีใจนะครับ เราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ